สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอนะครับ Magic Clean ล้างคราบมันคราบสนิม เขอะ ที่อยู่ตามเตา ทำอาหารเรานะครับ อาจจะล้างได้ไม่หมดนะครับ แต่อย่างน้อยก็กระจัดคราบได้เกือบหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะออก ดีมากแค่ไหน เดี๋ยวเราจะเริ่ม ลองดูกันครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ฉีดด้วยน้ำยาเมจิกคลีนนี่นะครับ หาซื้อได้ละตามร้านค้าทั่วไปครับเนี่ยครับฉีดเลยครับ ฉีดตามคราบสนิมนี่ครับ ที่มันเกาะแน่น เขอะ ฉีดไปครับ ฉีดทิ้งไว้สักประมาณ 10 นาทีถึง 15 นาทีนะครับ นี่ครับ Magic Clean ลองดูกันได้ครับ พ่อบ้านแม่บ้าน อยากทำความสะอาดมาดูครับ ว่าจะออกมาน้อยแค่ไหน เป็นคราบที่ฝังลึกแน่นนะครับ ที่เราไม่เคยได้ขัดกันเลย ดูครับดูครับ ขัดไปเรื่อยๆนะขัดจนคิดว่ามันออกจนหมดอาจจะมีคราบฝังลึกนะครับที่ออกไม่หมดเลย แต่อย่างน้อยมันก็กระจัดคราบที่ มันสกปรก ที่เราคิดว่า เวลาเราทำอาหารแล้วมัน รู้สึกไม่สะอาด หูสะอาดตา เดี๋ยวมาดูกันครับ หลังขัดแล้วผลนอนมันจะออกมาเป็นยังไงขัดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ อันแรกผ่านไปแล้วครับอันที่สองครับอันนี้รู้สึกจะ คราบเขอะขระ เยอะมากครับ เนื่องจากเราทำอาหารต้มผัดแกงทอดอาจจะกระเด็นลง ขอบ รองเตาแก๊สนะครับ ยามว่างๆเราก็มานั่งขัดกันครับ อย่าลืมนะครับน้ำยาเมจิกคลีน นี่ครับหลังขัดเสร็จครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับอาจจะออกไม่หมดนะครับแต่อย่างน้อยมันก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะครับ ไปลองทำดูกันดูครับผมสวัสดีครับ